โทษค่ะ ใครใครถามเอ่ยจ้าขอโทษค่ะนั่นแหละ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไม่ได้เจอกันกี่วันแล้วเนี่ย
เออน่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
โอ้เอาเอาของ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บ เอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อเอาเอานะนี่ขอบคุณ ขอบคุณ ป๊าป๊า ขอบคุณคุณย่าคุณยายนะครับส่ง เสื้อผ้ามาให้อีกแล้ว ชุดคู่ แล้วก็จิ๊บสวยๆถุงเท้าด้วย ถุงเท้าไหนไหนไหนดูหน่อย
อินทผลัมด้วย
สวยปะ
เอ่อ
อินทผลัมด้วยนะครับ
สวยไหม
แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็รองเท้า
โทษนะ ไหนมาไหน ใส่บอใส่บอ
สวยปะ
มาแล้วสองสามกล่อง
สวย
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 สวยบอครับ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ สวยบอ
สวย สวย
ทิ้งเข่าอันนี้ทิ้งเข่า สวย
โอ้ย
โอ้
จักเว้าภาษาหยัง
จิ๊บด้วยจิ๊บจิ๊บอันนี้นี่นี่นี่จิ๊บ จิ๊บแบมบู อ่ะ น้องพ่อย เอ้ยสวยแต่ว่าอ่ะเอาเบิ้งเบิ้งอีหลาป่ะนี่เดี๋ยว
เอ้ยสวย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่ออันนึงไออันนึงมันเศษให้พ่อ
เอ้ยอย่าออกอย่าออก
อันนึงให้มันเศษให้พ่อ
อาจารย์ได้มันสวย ได้มันสวย
ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย
เออ
กินตัวแล้ว
อย่ากัดอย่ากัด
มือนั่นคือไห้น้ำกันเยอะ อืม
มันกัดมันจะห่างจะกัดจะกัด มันจะห่างจะกัด
เอามา
ไปมือเดียวนึง ไปรับสูงสองมือคืนเดียวนึง
ไปบ้านหวยเตยมือเดียวนึงคือยังเอามาคืออะไรสั่น
ได้น้องไม่ใช่หนูเดี๋ยวไม่ใช่หนูเอามาเอามาให้กูแน่มามา
เอามา บอกเป็นบ้านซ้ำบ้านหวยเตยเลย จุ๊บ จุ๊บเอ้า นี่ยัง โอ้ย ถุงเข่า เบิ้งพออีกไหม คนหนาข้างหาว
โอ้ยอย่าไปดึง
เก็บโหลด นี่ไง ปึ๊บ เอาเอา เอ๊บเอ๊บดี
คือมากลางอยู่ก้อยออก โอ้ สวย
สวย
โอ้
เบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวพอใส่อีกแค่ปีงแล้วดูเด้อตกดิ ตกนี่บ่รับประกันเลยนี่
จะใส่
อยากใส่ อยากใส่บ่ ใส่บ่
โอ้สวย สวย
จีเดียวกันเลยสวยเจ้
สีเดียวกันกับชุดเลย
ใส่บ่ ใส่หรือบ่ใส่ ใส่บ่
ไปพอไปล้ำแล้วเด้อบัดนี้ บายบาย ไปแล้วเด้อ
อุ้ยหัวไงก็เป็นสิ
มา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 เข้าไปเลยเนาะ
จ้ะ
คำ
บ๊ายบายบ๊ายบาย